สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มื้อนี้เฮามาพ้อกันคือเก่าเนาะ มื้อนี้จะสูบปลานะครับ อยู่ที่สระแม่ใหญ่ไพนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะอัดจาระบีหัวพญานาคก่อนนะครับ ที่สูบแต่ละเทื่อต้องอัดนะครับ เว้นแต่ว่าสระน่ะมันน้อย แต่ว่าสระนี่ใหญ่เติบก็ต้องอัดนะครับ เพราะฉะนั้นหัวพญานาคเขาสิพังนะครับ ลูกปืนลูกหยังก็สิไปนะครับ พังเร็ว เติม อาจจะมีวาล์วอยู่นี่ครับ นี่ กดวาล์วขึ้นนะครับ
ใช่ตัว
หอยเชอรี่หน่วยงามครับ โอ้ พูน จวดออกไปเลย ทีมงานสายโหดกำลังลงมาครับ
มาแล้วค่ะ มื้อนี้มาลุ้นกันต่อ ชันค่ะ โอ้ มา ออกมาใหม่
สายจวดลงมาเลย
สายจวด
แขนเดียวเลย
ทีละสเต็ป โอ้ หอยจูบก็หน่วยใหญ่เนาะ
โอ้โห ปลาดุกเข้าครับ จะมาปลาดุก หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับเมื่อกี้ล่ะ หอยจุ๊บหรือว่าหอยจูบครับ จับโซนแรกครับ โซนของผักตบนะครับ
โอ้ หอยเชอรี่ก็หน่วยเบิ่ง
โอ้โห เอาอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่
อยู่บ่ อยู่บ่
ไปดูสวิงว่าง สวิงว่าง
อยู่บ่
เออ นี่ครับ
เห็น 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 เห็น
จวด
จวด
ไปทางพุ่น
ค่ะ
โอ้โห
ไปเนี่ย โอ้ จะว่าคุณมันดุกไงเลย
โอ้โห
อุ้ย ใส่ไงเนี่ย
ว้าว พุ่นเดียวครับ บักใหญ่เลย
ตัวหนึ่งค่ะ นี่ไง โอ้โห
เอาละ ไปแล้ว แล้ว
นั่นเห็นบ่ บ่ขาดคำ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
โอ้ ผมดูหลาย นี่จะตัวใหญ่แหม
ลูกคุณพ่อถึง
เออ
โยนใกล้ๆ นะดิ โยนจ่อมันก็ไหลลงมาจ่อ
ปลาค่อไซส์นี้มีแต่บัก
อุ้ย ใหญ่แฮงเลย
เนาะ ตัวงามครับไซส์นี้ครับ
สุดยอดแฮงค่ะ
ใช่ แล้วก็ใส่กัน
โอ้ หลายแฮง การงามแฮง
สวิงนะ สวิงสอดมาเลย เออ นะครับ เอ้ย ปลาดุกไซส์นี้บ่คู่กันเลยครับ โอ้ สานี่ใหญ่กว่า สาใหญ่กว่าเนาะปลาดุก โอ้โห ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้
นี่ปลาดุกนำ
ละ ละ
ดุกงามเนาะ
ตรวจ
ไปหุ่นลง ไปหุ่นหุ่น อ้า เจ้าคอยโยนนี่ใกล้ๆ ฝั่งนี่
งู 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 งู
โอ้ ใส่เอียน
ให้คนไปพูด
งู ไห้
งู หัวหัวน่ะ
เอียนมีเขียด อยู่ในผักตบนี่หลายครับ พูดออกมาได้ใส่พูน โอ้ย อันนี้อยู่ทางในผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมเห็นหางมันแล้ว เห็นว่าสลัน โอ้ ทางคุณสลันกับพอครับ โอ้โหย อย่า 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 สุดยอด เอา อยู่ เอาอยู่เด้อ เอาอยู่เด้อ พูน เอาไปยังครับ
น้ำซึมแห้งเลย
เออ ก็พอของดีแล้วบอกไงเลย นี่ มักจัดตัวใหญ่ๆ
นี่ตัวใหญ่นี่
พูน พูน ไอ้เทงครับ ตัวงามอยู่ ซ้ำงามอยู่เลย ไอ้ซ้ำนั้น ปลาดุก โอ้โห เบิ่ง เฮาเห็นครับ มันได้ลุ้นได้ครับ เปิดจังซี่นะครับ โอ้ โอ้ ปลาดุกตัวไหน ปลาดุกไม่ตัวงาม เบิ่ง
ตัวใหญ่แห้งเลย
โอ้ยายเขียนครับ
บักใหญ่แห้งเลยอย่าเป็น
โอ้บักใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวจับของยายเขียนกันยายเขียนจับก่อน
เดี๋ยวเบิ่งนอนกันนอนกันเป็นแถวเลย
นอนเป็นแถวอีก
ทั้งหมดแถวตรงอยู่แล้วบ่
เออ
ครับ
ไปไป
เดี๋ยวไปเบิ่งครับไปเบิ่งครับ แถวตรงแล้วแถวตรงแล้วยายหมวยว่าแถวตรง
นี่นะป้านี่เด้อป้า
โอ้
กำเลยใส่มือดี
ไหน
เดี๋ยว
ค่อยบ่มีกำลัง
นี่
โอ้บักเคียงใหญ่เนาะ
นะจัดแน่
โอ้บักใหญ่ๆโอ้เต็มเลยแม่ นั่นครับอ่ะ
มันเขาง่าย
ออกไปแล้ว
เขาง่ายหายพวก ป้ารับป้าเฮ็ดมันแห้ง
เห็นมันหัวโผล่อยู่น่ะ
แน่ได้
เฮ็ดมันแห้ง
นี่
ป้าเฮ็ดมันแห้ง
โอ
อย่าเฮ็ดมัน้แห้ง โอ้ป้าป้า
เอา
นี่
โอ้นี่นี่
กำตัวนี้ก่อน
นี่
โอ้
มันกำลังเขาง่าย
เอียนหน่อย
เนี่ย
โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ดเพิ่นแห้งมั้นสิตื่นเต้น
โอ
เบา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 โอ้ย
เออเอา
โอ้
คูอีหลีเว้ย
โอ้
โอ้ยก็จะสู้เพิ่น
โอ้ โอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอา
นี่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 แมน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพึ่งคนเฒ่าเอาบ่ไหวดอกคนสิเตะเอา
อย่าพูด นี่ เอา
ข่อยยังบ่ไกล้เลยข่อยบ่มีกำลัง
ฮึบโอ
คนเตะง่ายเฮ็ดจังไดเอา
เออ
ข่อยบ่เล่นน้ำดอก ตัวใหญ่น่ะ
เย็น น้อย
เอาทีละ
ป้า
เอา
อืม
มาเก่งก็ไกลกันน่ะ เอียนจับให้ได้
ได้บ่อ้าย
บ่ได้
บ่ได้เหรอ
เย็นหน่อยครับ
เก็บ
ได้ป่ะก็คือไงอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
ไผ
แล้วว่ามันสิกระโดดเตะตัดข้อเลยนะ <laughs> ใหญ่อย่างเงี้ย
เอาคือได้เกียรติบ่นี่นึกว่าแต่กู
เออได้กบ
โอ้ยตัวใหญ่
หุ่นข้างหลัง
โอ้
นั่น
เออเออ หลอดดากอีกแล้ว
โอ้
นี่
โอ้โอ้
หลายอยู่ตัว บ่ธรรมดาเลย
อุ้ยตัวใหญ่เนาะตัวงาม
งาม ผมว่าเวลา อันนี้จะมีมันบ่อนนะ
บอกหอยเลยหอยหน่วยใหญ่ๆน่ะ โอ้ยหอย
หอยจูบก็ง่ายง่าย
หอยเชอรี่ครับ
เอาขึ้นเลยป้า
มันอยู่ในห้องมันได้ไง โอ้ตัวงามเนี่ยครับ ได้จังสี่จัก10เข่งก็พอแล้ว โอ
มันนอนหันบ่
้ เบิ่งนี่ล่ะ ไอ้ก็ลูกระเบิด
ไม่อยู่นี่วะ
เออโอ้นั่น นั่นจวนพูดแม่ทั้งหลัง ไปหายังไหวแล้วนั่น
โอ้ยปลาเค็งกับใหญ่เนาะ
อายุอายุ
ปลาเค็งกับตัวใหญ่
เออพุ่นพุ่น
ไม่ใหญ่หมวยยางใกล้ป้าดิ
อย่า เอาฟังเลย โอ้ย คมใหม่ก็ไม่ได้มันกำลังแห้ง
มันสุดยอดแห้งไหนปลา
โอ้ครับมูลแหละ
กลับนี่
เบิ่งไกลๆครับเบิ่งไกลๆครับนี่ตัวขนาดนี้ อันนี้
150ค่ะ
150เนาะครับโอ้นี่ครับใส่ง่ายครับ
เอาคอ
คุณเนี่ยต้นหนึ่งคือยางใกล้ป้ากัน
หนึ่งเดียวกำลังที่หาเนาะ
บ่นี่
หายอยู่ใส่
มันนอนอยู่พี่
หายป้า
นี่ดิ
อ๋อหน่อยนึง
ป้าบ่น่ะ
เออ
เอาว่าตอนนั้นหา
น่ะ
ส่งมาเป็นยามนอกป้าสาดิ
อ๋อจับเลยครับเดี๋ยว เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนียนแห้งปลาตัวละตัว
ลองกวนมันสิเหรอนี่เดี๋ยวตัวหนึงเนาะเอาไว้เฮ็ดหยังนี่
กำลังมาเรื่อย
จับเอา
ๆ จวด ปลามันอยู่ในผักตบเนาะ มันก็นอนอยู่ของไว้ของมันนะครับ เดี๋ยวจะขวดจากแดงขากต่อครับ
ไปดูนี่
อู้จะว่าซานี่มึงผือบางหม่องอารมณ์แห้ง
บ่ห้อย มันบ่มี
กำลังโผล่หัวขึ้นมาเรื่อยๆครับปลาส้นนี้ครับพุ่น ขี้ต้ม ให้ยายเขียนครับ
ที่มันแก่มันโบยบ่ได้
เว้ยตัวงามอยู่ โอ้แน่นอนแห้งตัวเดียวนี่ แล่รอมจ้าเลยแม่ เพิ่ง โอ้
ออกมาพี่
อยากออกกล้องก็บ่บอก
อยากออกกล้อง
โอ้ย อ้าวมีการจอดชะลออีก งับ <laughs> นี่ครับเห็นบ่ แอบอยู่ข้างหัวพญานาคครับ ตลาดจะกลับเบิ้งเบิ่งอยู่เลย เห็นบ่ โอ้โหจวด
เร็ว
ตกไงครับ โอ้โห หมดที่นี่มาเลยนะหัวกะโหลกเป็นไงครับอ่ะ ข้างหน้านะครับ เห็นบ่ มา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  โปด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 ต้องหาเลยบอกง่ายๆแล้วครับ เอาอยู่เอาอยู่
ขึ้นน้อยสร้างมันเอาบ่ได้เร่งเครื่องสร้างมันอ๋อแต่น้ำมันขึ้นนะ
โอ้โหนะอย่าเยี่ยมวยเราหุ่น
เสียมันขึ้นเต็มท้องแล้วน้ำมันลดลงแล้ว
อยู่แม่ ได้ปะ บ่รอดครับ
ว่าเป็นยางลุยหลายป้ามันก็เข่าห้อยอีกที่เก่า
โอ้ยมาเป็นเรือครับ โอ้โหคอใหญ่ทั้งหา
เร่งให้มันจบเรียวไปเลยนะ
แม่นครับ
ค่อยดับเครื่อง
โอ้อยู่ในหาดเงา
นี่ยังสูงแล้วนี่ป้ามันแทงมาเขา
โอ้ครับบักไงครับบักไงปึ๊บ โอ้โหครับมันๆครับ เอ๊ะได้ดอกไหม ได้ปะ ทางหลังครับ
หนาหน่อยที่ใต้สีกัน
พี่แต่ว่าคอใหญ่ตั้งงานลั่นนี่เต็มเลย
โอ้ปากอันนี้ก็มีสวยค่ะ อีหยังป้าอีหยังมันก็จังตาย
ป้ามัน
มันกิน
โอ้หนูเดี๋ยวนี้
มันกินป้าบ่
โอ้เมื่อกี้จะหนีตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันมาสอดเอาเอาบ่
บ่มีดอกมาซอดก็ถือมีดดอกเบอร์ดี
บ่
คันบอกเบอร์บ่มาสอดเอง ถามหน่อย
ปลาเสื่อมก็มีเนาะ
เนี่ยปลาเสื่อมครับปลาเนื้ออ่อน
ปลาขาวหน่อย มีปลาขาวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลามา
มันคือของบายุงตัวนี้
กูเห็นก็เอาเรือนี่
ครับมัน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 
โอ้ได้น้ำขาวอยู่ตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวรุ่นตัวหนึ่งเนี่ยได้เขาก็ดี เดี๋ยวในเขาในตัวหนึ่งก็ดีครับตัวงามดีครับ เป็นที่บกแน่แล้วครับ โอ้ อยู่ในหัวตีนครับปลาคอ มาถึงช่วงไอ้ท่าแล้วครับ เดี๋ยวยักน้อยจะพาขึ้นไปเบิ่งภาพรวมนะครับว่าเฮาได้ปลาหลายบ่ครับมื้อนี้
ดีกว่ามันบ่ขึ้นเลย
มันหลายเนาะ
ปลาคออีกโอ้ตาหลันจับมาเนี่ยครับ
2-3 มื้อนี่ว่างมหอยขายได้เลยนี่
หอยจูบหน่วยใหญ่ครับเลยซานี่
เอาน้องไปแยกหวยก่อน
แม่เราจับปลาซิวครับ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งปลาด้านบนครับที่เหลือก็เอาไว้ทำพันธุ์ล่ะครับ ว้าวตัวใหญ่ด้วย นี่ครับโอ้อันนี้ไส้นี่มาตรฐานครับแปะ2 โลนะครับตัวงามครับ ส่งสด150 บาทนะครับ ปลารุ่นนี้ครับ โอ้มีแต่ปลาขอแดดเดียวหอตัวนี่สุดยอดเลยใส่มือนี่ พี่น้องจะได้กินของดีๆนะครับราคาถูกสดจากบ่อนะครับ ปลาช่อนธรรมชาตินี่เนื้อแน่นครับ รสชาติดี
เอาแต่ใหญ่กับใหญ่เด้อคือสิมีใส่หน่อย
ใส่นี่ต่อไปใส่ก้างมาเด้ออ้ายนี่เด้อเอาก้างเขากำลังจังให้อ้ายอยู่
กลางกันหน่อยเหรอ
นี่ก้างไปล่ะ
อยู่ในโฮมอยู่ ที่เดี๋ยวมันแล้วไปหอดเนื้อเท่าเดียวเลยนะ
นี่หลายเติบอยู่ครับสารนี่ครับปลาคอนะครับเน้นส่วนมากเป็นปลาคอนะครับ ครับปลาดุกนี่ออเดอร์จากกรุงเทพนะครับสั่งเหมือนเลยนะครับเผานะครับส่ง นี่ครับสาวต่อไปนะครับสาวของกุ๊กเกลือนะครับ สาวนี่1,700นะครับ ไปสูบมือหลังนะครับ ปลาเค็งเฮามีแต่ตัวงามๆครับใส่นี่
ไอ้เทเอาสลิดเอาดูไม่เขาล้างก่อน เอาผืนตัวนี้
นี่มาเบิ่งปลาดุกนะครับ อาร์ตครับ FC เบิ่นไหนมาโลละ100ครับ
ลุกเนาะ
โอ้คุ้มแห้งคุ้มแห้งงาม
ออกก่อนรอไปเลย
ปากน้ำ ปลาช่อนใหญ่ครับ
กินแล้ว
โอเคเอาออกอยู่บ่ดีได้
หักค่าเข่งไป 1.4 ขีดนะครับ1 โล 4 ขีดครับ
เอาไว้
ครับนี่ปลาคอใส่ใหญ่นะครับใส่ รุ่นโตโลขึ้นนะครับเผาเกลือนะครับออเดอร์เต็มเลยนะครับมื้อนี้ แล้วครับครับ 200 ครับมื้อนี้ครับ
ขอบคุณค่ะอายมาซอย
นี่ครับ งามๆเลยครับป้าเผาเกลือเอานะครับ อันนี้ส่งออเดอร์ส่งอุบลนะครับแล้วก็กรุงเทพครับ ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับล่วงหน้า จัดให้ตามคิวนะครับ โอ้งามแฮง เหลืองหอมมาเลย ครับนี่ออเดอร์ส่งอุบลนะครับกับกรุงเทพนะครับที่ FC สั่งไว้นะครับป้าเฮามื้อนี้ได้บ่ค่อยหลายครับ ก็ทยอยจะส่งให้ตามคิวนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาสู่กันต่อครับนี่ตัวงามๆเอ้ยตัวนี้เบิ่งพี่น้อง งามแฮง อ้วนๆเลยครับแต่ละตัวมื้อนี้มาจ่ายค่าแรงต่อแม่นะครับมื้อนี้ผู้ละ200นะครับ
เออกับแม่ทอนี่
ครับ
จะ
ครับพ่อใหญ่นะ
ตัวแข็ง
เอามา
ครับ
เขาหาเขาหอม
เอาพูดเอา
ขายได้
ใจบุญ
ขายไว้ก็ขายมา ขอมาเพื่อว่าซ่าทางไหนไปปลอดภัยทุกอย่างทุกแนว
ครับ ไป
สิไปส่ง
ครับมาสรุปยอดขายนะครับสาหมู่ว่านนะครับสามีใหญ่ไพ่นะครับเข้าเหมาไป 1,800 นะครับหมู่ว่านนะครับ ขายปลาทั้งหมดได้ 3,690 บาทนะครับ ปลากับบ่ขายมีครับ สู่สามีกวยบ่ได้เนาะเมื่อวานถ้าเบิ่งนะครับ ก็มาเบิ่งครับปลาดุกเฮาได้ 4.5 กิโลนะครับ450 บาทนะครับปลาหมอปลาเข็งเฮาได้ 1.4 กิโลนะครับ90 บาทนะครับปลาช่อนใหญ่10กิโลได้ 1,650 บาทนะครับ ไซส์กลางได้9กิโลได้ 1,080 บาทครับนะครับปลาช่อนเล็กนะครับ7กิโล420 บาทครับ รวมทั้งหมด 3,690 บาทนะครับกามาหัก คาบอนะครับ 1,800 นะครับ หักค่าคนงาน 1,200 นะครับรวมค่าน้ำมันแล้วครับ ยอดเงินคงเหลือก็690 บาทนะครับ กำไรเฮานะครับถึงสิบ่หลายกะบ่เป็นหยังครับ690 บาทก็ดี ดีกว่าข้าวเนื้อ <laughs> ดีกว่า7โตนะครับเนาะ ก็เบิ่งจาก ป้าก็บ่ค่อยหลายครับสานี่นะครับก็มีสาหมานแหน่บ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ แต่สังเกตบ่หลังๆนี่ผมสิบ่ขาดทุนเลยนะครับ จะกำไรน้อยนะครับ แล้วก็กำไรหลายบางสานะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปลุ้นสากุเกลือครับไปติดตามเลยครับ ไปเลยครับ